กล้าไปบ้าน100 ล้านไง
โอ้ยเห็นไหมนะแม่น่ารัก
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะฮะ
เออ
ทำไมพูดแบบนั้น ทำไมพูดแบบนั้นพูดแบบว่าโอ้โหประชดประชันน้อยใจสุดๆไม่กล้ามาบ้านร้อยล้านทำไม
ไม่แต่น้องทำงานหนักก็เลยแบบอุ้ยจะไปดีปะวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแอบส่งข้อความไป
เขามาได้เราก็มาทำงานเรามาเจอกันอยู่แล้ว
ใช่ไหมกูขับรถไปเดี๋ยวนี้ได้ไหมเนี่ย
เออไหนแต่ว่าอันนี้พี่ขายอะไรครับมิคคอลลาเจนนี่คืออะไรครับ
คอลลาเจนคอลลาเจนพี่กินดูแลเรื่องผิว
จ้ะ
ด้วยอายุพี่อะเนาะด้วยกระดูกด้วยผมที่มันแบบมันหลุดมันร่วงก็
ขอราคาก่อน
ขอราคาก่อนค่ะแม่จ๋าขอราคาก่อนจ้ะ
ตอนนี้ราคา390 บาท1แถม2ลดอีกไหมครับ
พี่ให้หนึ่งแถมสอง290
เดี๋ยวก่อนแม่เอาใหม่ให้พูดใหม่
หนึ่งแถมสอง290คือมันจะได้คอลลาเจนหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็บวก
สามอันเลยเหรอโอ้ยรอด
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่เอาอีกรอบกาแถมอะไรนะจ๊ะ
คอลลาเจนหนึ่งถุงแถมคอลลาเจนอีกหนึ่งถุง
ฮะ
สองถุง
กับอีกซองแล้วก็แถมแก้วน้ำอีกหนึ่งใบ
อ๋อ
อ๋อแถมแก้ว
พร้อมส่งเลยพร้อมกินเลยเนาะ
ได้3อย่าง
จริงค่ะ
290 บาทตอนนี้ราคาขึ้น390ตอนนี้ราคาขึ้น390ครับลดอีก 100ลดอีก100รอราคาอีก100
ใช่ใช่
ลดได้เลยค่ะอีก 100
แล้วราคาอีก100 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วก็ นั่นแหละให้3,000บ้าน
ครับ
อุ้ยได้3,000บ้านนะคะทุกคนค่ะได้ 3,000 บ้าน
คุ้มมากครับทุกคนคุ้มมากของพี่ลาล่าลูลู ลูลูลาล่า
ดิวยูว่าพี่สวยไหมอ่ะยูว่า
สวยที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ย
สวยที่สุดเนาะโซะเนาะ
โอ้โ
จ้ะ
สวยเลยโมเดลนางแบบเลย
ห ทำไมสวยเต่งตึงเหมือนเด็ก18แบบนี้ อย่างกับสาวแรกแย้ม
ภูมิใจตัวเองอะเนาะมาเจอน้องนุ่งเราก็มีเพื่อนระดับน้องอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยน้องก็มีแบบลูกๆจะต้องเรียกป้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องดูแลให้ที
โอ้คุย
ใช่
เฮ้ย
แล้วพี่ขายของอะไรเนี่ยให้3อย่างตั้ง290 บาทนี่เหลือแค่อย่างละไม่ถึงละ100
แต่ตะกร้ายังไม่เปลี่ยน ตะกร้าเปลี่ยนยัง
ใช่ตอนนี้คืออยากให้ทุกคนได้กินของดี
ไปตะกร้าเปลี่ยนอย่างจ้าตอนนี้แม่
ตอนนี้ด้วยราคาน่ะคือไม่ได้สนแล้วราคา
เปลี่ยนตะกร้าเปลี่ยนอย่างจ้า
ตะกร้าจากตะกร้า
ตะกร้า
เดี๋ยวรอหลังบ้านรอหลังบ้านทำแป๊บนึงนะครับหลังกล้องนี่แหละหลังบ้านอะไรหลังกล้องนี่แหละนั่งอยู่
ได้ค่ะเราหลังต้องทำนิดนึงนะ
เออ อุ้ยพี่อยากไปหาว่ะ ยังไงดีวะเอาแขกเต็มบ้านพี่เจนเลยพี่ล่าก็เลยแบบ
โอ้เราไลฟ์อีกทั้งเดือนครับพี่ไม่ต้องกลัวไลฟ์อีกทั้งเดือนครับตอนเนี้ย
ได้ไหม
มาวันไหนก็ได้
เออหรือว่าจะแอบไปคืนนี้หรือวะ
สู้ชีวิตครับ
อ่ะราคามายังจ๊ะปีเดี๋ยวใครต่อคะที่บ้าน
อยากให้ทุกแบรนด์ได้แบบทั่วถึงนะครับทุกคนจัดให้ช่ำๆ
วันนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่ทุกๆคนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่พี่ล่าก็นำสินค้าดีๆนะที่ดูแลผิวพรรณนะคะมาแบบว่าลดให้กับทุกคนนะในราคาที่ดีมากๆมาหรือยัง
ขีดอะไรเนอร์สิง่าย ได้สวยเลย
290มาแล้วครับ
โอ้ยตะกร้า290มาแล้วทุกคนกดได้เลยเร็วอลังการมาก
ทุกคนจ๋าตอนนี้เวลากำลังเดินอยู่นะคะอย่ารอช้านะคะเป็นคอลลาเจนของพี่ลาร่าพี่ลาร่าพูดสรรพคุณหน่อยจ้า
เคลียร์ให้หน่อย
นี้นะคะคือมิคอล่านะคะเป็นคอลลาเจนนะจ๊ะทุกคนที่จะช่วยดูแลเรื่องผิวผมเล็บกระดูกตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดแสงไฟนะทุกคนเวลาเราออกแดดอ่ะคือแดดมันก็จะดูดเราใครโดนแดดดูดบ้างอ่ะมันจะทำให้ผิวคล้ำได้ง่ายผิวหมองคล้ำได้ง่ายอะไรเงี้ยและปัญหาของผู้หญิงที่นอนดึกความเครียดก็จะทำให้ผมร่วงด้วยตัวนี้ก็จะช่วยไปกระตุ้นทำให้ผมของเราอ่ะไม่หลุดร่วงหยุดการหลุดร่วงได้ดีด้วยนะจ๊ะแล้วก็เรื่องหัวเข่าคอลลาเจนคนเราอ่ะพอแก่มันผลิตไอ้นี้ไม่ได้แล้วมันเป็นเหมือน
เลิศ เลิศ
feel ช่วยต้านแก่ทุกคนฉะนั้นนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะดูแลเรื่องผิวผมเล็บกระดูกตัวนี้พี่ล่ากินมา3
เลิศ
เดือนอ่ะตอบโจทย์คือผิวพี่ล่าลื่นอ่ะพอเวลาไปทะเลอ่ะไม่กลัวมันไม่เป็นเส้นเป็นสายเวลาใส่เสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยความหมองคล้ำของ
อืม
อืม
เราอ่ะทุกคน
เลิศ
มันดูมีออร่า
ผิวดีแข็งแรงดำยากขึ้นด้วยนะครับ
ได้ ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่พี่ก็ไม่กล้าพูดเยอะเลยยิวมันพี่ก็ไม่รู้มันพูดอะไรได้บ้างตอนนี้นะ
อืม แล้วก็ได้2ถุงนะครับวันนี้ถุงหนึ่งมี20ซองนะครับ คอลลาเจน
คือตอนนี้พี่ยังว้าว
200,000 มิลลิกรัมนะครับนี่
ใช่
เป็นซองแบบนี้นะครับเป็นซองแบบกาแฟ
ยิวพี่หน่อยสายตาพี่ไม่ค่อยดี มันใช่290หรืออะไรเนี่ยตอนนี้มันขึ้นอะไรเนี่ย
ตอนนี้ลูกค้ากดได้แค่29 239 289
ทุกคนวันนี้คือวันที่แบบว่า Amazing มากเลยนะด้วยราคานี้อย่าลืมนะคะ1แถม2นะคะซื้อ1นะคะ20ซองนะคะแถมอีก1ถุงใหญ่ๆอีก20ซองแล้วก็แถมแก้วนะทุกคนเข้าไปดูนะจ๊ะ
ค่าเช่าที่ไงค่าเช่าที่
วันนี้โปรโมชั่น
ใครไลฟ์ตรงนี้นะครับเก็บค่าชั่วโมงชั่วโมงละแสนนะครับบอกแล้ว
ไว้แรง พี่ออก
บอกเลยว่า
ก็ได้วะ
เขาเรียกว่า
เอ้ยพี่ขอเอาข้าวไปนั่งกินที่บ้านได้ไหมอะ
ฮะ
ขอเอาข้าวไปนั่งกินที่บ้านได้ด้วยได้ไหมอะ
ได้วันหลังมาเลย
พี่ต้องถามก่อนว่าบ้านผมมีอะไรกินบ้าง
เจ้าของบ้านยังไม่มีอะไรกินเลย
เออเดี๋ยวซื้อแอลไปฝาก
แขกเต็มบ้านครับตอนนี้แขกซื้อของเลี้ยงกันกินกันเองครับผมบอกก่อนเจ้าของบ้านไม่ได้
เออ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 
คือว่าเจ้าของแบรนด์ที่มาที่เนี่ยนอกจากเราไม่มีอะไรให้กินอ่ะช่วยซื้ออะไรมาด้วย
ลุก
จริง
ไม่มีอะไรเลย
ถามก่อนว่าเจ้าของบ้านน่ะได้กินอะไรบ้างหรือยังแต่ละมื้อแต่ละ day เนี่ย
อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมหัวโบ้งหมดแล้ว
เออ เออ
ทุกคนเร็วๆเวลาใกล้จะหมดแล้วทุกคนรีบกดเลยรีบกดเลย
เอา
ถูกต้องหนึ่งแถมสองนะคะ
ตัว นี้คือพี่ล่ากินแล้วอ่ะเป็น
1 แถม 3 จ้า
ตอนหนึ่งแถมสอง
ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือไม่มีน้ำตาลใครที่กำลังดูแลตัวเองเรื่องนั้นนะความโซะความเสียของตัวเองไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเพราะความหวานตรงนี้เป็นความหวานจากผลไม้นะคะแล้วก็เป็นคอลลาเจนที่มาจากเกาหลีตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่มาจากปลาทะเลน้ำลึกลึกสุดใจลึกสุดๆนะคะลึกจุดๆนะคะที่จะไปช่วยดูแล ผิวผมเล็บของทุกคนนะจ๊ะทุกคน
นะ
ลดอ่ะ ผิวผมเล็บนะคะทุก
แล้วก็
เอา
คนค่ะ
โพสอิทไปซื้อโพสอิทมา
จับ ก่อนนอนไอ้ตื่นนอน
บี Post-it มีไหมที่ห้องทำงาน
ตื่นขึ้นมาก็กินเลยร่างกายของเรา
ถูกต้อง
ไปซื้อเลยแล้วก็เอามาเขียน number เลย1 2 3 4เรียง
ถูกต้องค่ะ
นี่เรียง
ไม่เดี๋ยวให้นี่ไปซื้อ
ใครก็ได้
น็อตไปซื้อ Post-it เซเว่นให้หน่อย
อะไรนะ
Post-it กับปากกาเซเว่น
ถูกต้อง โทร ลด
เอา
รีบกดเร็วเหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งนะคะรีบกดรีบกด
หรือว่าไม่จำกัดอ่ะ
พี่จะเอาพันบ้านหรือว่าไม่จำกัดดีคะ
พี่ลาล่าหายแบตหมด
แบตหมดจบพี่ลาล่า
บอกกี่พัน
พี่ลาล่าบอกว่า
2,000ปะ
พี่ลาล่าบอกว่าเราตัดสายทำไมไม่ใช่นะพี่ลาล่าดูในไลฟ์พิมพ์มาในไลฟ์ก็ได้พี่ลาล่าพิมพ์มาในไลฟ์
พี่ลาล่าใส่สต็อกไว้2,000บ้านปะจ๊ะ แบตหมดค่ะทุกคนแบตหมด
พี่ลาล่าซื้อไว้กี่บาท100,000เหรอ
พี่ลาล่าบอกว่า3,000บ้านค่ะพี่ลาล่าบอกว่า3,000บ้าน
พี่ลาล่าบอกว่า3,000บ้านมึง
ก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก50,000
ใช่ค่ะตอนนี้พี่ลาล่าขอ3,000บ้านนะคะทุกคนเหลือเวลาเพียง
หรือ2,000
3,000
จะพูด3 หรือ 2
โอเคงั้นก็
ได้ค่ะ
ตอนนี้ได้2,000แล้ว
ตอนนี้2,000แล้วตอนนี้เหลืออีก1,000บ้านสุดท้ายใครกดไม่ทันก็นะคะ
อีก 1,000บ้านในเวลา
นะครับเล่นตะกร้านะครับมีคอลลาเจนนะครับตอนนี้เขาให้1ถุงแถม1ถุงแล้วก็มีแก้วอีก1ใบนะครับได้ตัวนี้ไป2ถุงแล้วก็แก้วอีก1ใบแต่ว่าแก้วเขาไม่ได้ให้มาเขาทำไมส่งมาแค่นี้ ฮะ อ๋อไปแล้วไม่ได้อยู่ไม่ได้โทษ คนสนิทกันเขาก็ต้อง ทำงานแบบว่าให้มันชัดเจนเนี่ยไหมเราต้องส่งของมาให้ครบพี่ลาล่า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผม
เลย
ชาร์จราคาเพิ่มแล้วค่าส่งของไม่ครบ ชาร์จราคาเพิ่มอีก2 บาท
เธอฟังนะใกล้หมดแล้วนะอีก1,000บ้านเท่านั้นเองทุกคนเข้าใจปะอีก1,000บ้านเข้าใจ feel ไหม เนาะ1,000บ้านสุดท้ายกูมันเกิดอีก9วินาทีสุดท้ายใครจะกดก็กดเลยนะคะ
เขา
กดนะคะ
พี่เติ้ล
นิโคล่าเลิศ
ให้หน้าม้ามาพิมพ์ซื้อ option หรือเปล่าเนี่ย ยิ่งดีครับรู้ไหมว่า
แฟนคลับเขาเยอะ
ใช่ใช่คือยิ่งแฟนคลับแบบพิมพ์เยอะๆเนี่ยดีมากรู้ไหมครับพิมพ์เยอะๆมันดัน engage แล้วก็เราต้องให้เขาไลค์หลังๆ
ยื้อ
ถ้าเขามาก่อนก็จะไม่มีแล้วคอมเมนต์แบบนี้ไม่มีแล้ว
โอเคหมดเวลา
ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ
เขาจะไม่มีคอมเมนต์
2,000บ้านนะ
ยิ่งอยู่หลังยิ่งดีนะครับพี่เติ้ล
โอเคไปตัวอื่นเลย
ไปตัวอื่นครับมา
ได้ค่ะมา
พี่กาแม่ค่ะ
เวนิก้ามา